สวัสดีครับ วันนี้สอนดูเหรียญ แนะนำดีกว่าครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ปี59เนื้อทองแดงรมดำวัดตะโกครับหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก ตอนนี้มีเนื้อทองแดงเก๊ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ ตามราคาพระ นี่ครับสังเกตเห็นไหมครับ พื้นผิวข้างหลังทั้งสองเหรียญตึง ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พื้นผิวตรงนี้นะครับเนี่ยพื้นผิวเนี่ยรอบๆนี้ครับ ตึง นี่ครับดูชัดๆเหรียญคู่ ตึงนะครับ ไม่มีรอยขนแมวนะครับ ถ้ามีรอยขนแมว แสดงว่าเก๊นะครับ พระออกจากพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันครับ ตำหนิ ขั้นแรกดูผิวเสร็จมาดูนะครับ ข้างหน้าดูตรงไหนบ้าง ไก่ครับ เห็นไหมครับ ตรงตาไก่ ไก่ต้องมีลูกกระตานะครับ เห็นไหมครับ จุดตรงกลาง ขนไก่ตึงสวย เนียน นี่ครับขน ตาไก่ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดตรงกลมตรงกลาง เหมือนตาปลาครับ เหมือนกันไหมสองเหรียญ ข้อดีคือมีพระสองเหรียญก็นี่ครับ เอามาเปรียบเทียบหาตำหนิได้นะครับ นี่ ขออภัยนะครับ มือใหม่ไม่ค่อยถนัด ครับ โอเค แล้วจุดที่สองก็ เล็บมือหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วโป้ง ซ้ายขวานะครับ มีเล็บนะครับ ตรงนี้นะครับ เล็บ ดูเหรียญนี้สิ มีไหม มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เล็บนิ้วโป้ง ด้านขวา มือขวา แล้วก็จุดที่สาม ตรงลูกกระเดือกนะครับ นี่ครับ มันจะมีขีดรอยตัดอยู่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ใต้คอหลวงพ่อเนี่ยจะมีขีดรอยตัดเฉลียงเฉลียงออกมาหน่อย แล้วส่องจริง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงลูกกระเดือกครับ เห็นตรงเส้นไหมครับ เห็นตรงคอไหมครับ นี่ดูเหรียญนี้สิ มีไหม เห็นไหมครับ มีเหมือนกันนะครับ พระจะออกมาเก๊เยอะต้องดูหลายจุดรวมๆนะครับ จุดจ่ายตังค์ แล้วก็ หน้าหลวงพ่อเส้นจะคม ตรงหูครับ จะเป็นชั้น เป็นเส้นคมๆ เห็นไหมฮะ ซ้ายขวา เป็นชั้นนะครับ ลอง ดูเหรียญนี้นี่ เห็นครับ ชัดเลย เป็นชั้น เป็นชั้น แล้วก็ต่อไป ด้านหลัง แรกก็ดูผิวเรียบตึงไหม มีรอยขนแมวตรงไหนไหม ไม่มีก็ต่อมาแล้วก็มาดู โค้ด ดูความสวยของโค้ดนะครับ ท่านต้องจำเลขโค้ดให้ แม่นๆนะครับ เส้นเนี่ยตอกไม่ลึกไม่หนา คมๆ ทั้งเลขโค้ด นะครับ ดู จะกี่เหรียญก็ต้องเหมือนกันครับ เลขโค้ด อีกจุดหนึ่งก็เป็น ตรงนี้ครับ ใต้ยันตรงนี้ นี่ คล้ายๆเลข8เนี่ยครับ ข้างล่างมันจะมี ขีด หนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นเส้นๆตรงมุมซ้ายล่างของเลข8เนี่ยครับ ตรงยันนะครับ ไม่ใช่เลขนัมเบอร์นะครับ ไม่ใช่เลขโค้ด เลขนี้ เห็นไหมครับ ใต้เลข8ตรงยันมุมซ้ายล่าง มันจะมีเส้นหนึ่ง เหมือนตัวไม้หันอากาศ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ รวมๆก็ดูจะประมาณนี้ครับ ลองเปรียบเทียบแบ่งการศึกษานะครับ ถ้าพี่ท่านไหนรู้ตำหนิตรงไหนก็ ช่วยแนะนำ เพื่อนๆสมาชิกได้นะครับ ราคาตอนนี้ เท่าไหร่เนื้อทองแดงเลื่อนสมณศักดิ์ เมื่อเดือนที่แล้วผมเช่ามาตอนแพงนะครับ 15,500 เหรียญนี้ 20,000 เหรียญเปล่าๆนะครับไม่ได้เลี่ยมทองนะอันนี้ทองผมไปเลี่ยมมาเอง กรอบทอง80 3,000 กว่าบาท นะครับเหรียญหลวงพ่อจะเรียบ ตึงทุกเนื้อครับ ไม่มีขนแมว ยันคมชัด ยาไก่ไตรมาส ตึงครับพูดถึงในเรื่องสมณศักดิ์อ่ะเกินชายที ข้างหน้าหนึ่ง ตาไก่ กลมไหมมีจุดไหม ที่สองเล็บ ที่สามเส้นตรงคอลูกกระเดือก แล้วก็จำหน้าหลวงพ่อไหมครับสี่เส้นหน้าผาก หูห้า หกพื้นผิว ด้านหลังก็หนึ่ง โค้ด เลขโค้ด สอง ตำหนิตรงได้เลข8 3พื้นผิวเรียบเนียน4 6กับ4 10จุดครับข้างหน้า6ข้างหลัง4จุดจ่ายตังค์ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ